บัดนี้วันที่7มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่64ที่ข้าพเจ้าในวีรวิทย์เมธีพิสิทธ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพรบริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อลนอครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชัสสุนันตุสักขโมกขังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตรุว่านัหะเนเคหะวัตถุมิเขตเตคุมาจยันตุเทวาชลธละวิสเมยขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนณกาโลอยัมปัตันตาธรรมสวนณกาโลอยัมปตันตา ธรรมมส,สวัสกาโลอัยัมพทานตาบทที่สองบทบูชาพระตนะตรยัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สบทกราพระตนะตรยัยอารหังสัมมาสมุทโธประกวาพุทธังพระรวันตังพิวาเทมิสวาขาโตพระวาตาธโมธรรมังนัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนะมามิบทที่4บ,บทสวทสดน้ำมการสิทธิคาถานนโมตัสสะภะคะวะโตอร,รหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอร,รหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอร,ร,รหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บ,บ,บท the บบทีห่หบทสวดไตรสารนคมนปาทะพุทธังสารนังคาฉามิทำมังสารนังคาฉามิสังขังสารนังคาฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังคาฉามิทุติยามปีทำมังสารนังคาฉามิทุติยามปิสังขังสารนังคาฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิตติยามปีทำมังสารนังคาฉามิตติยามปีสังขังสารนังคาฉามิบทที่6บทสวดสัจจการิยาคาถานติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวัลังเอเตนะสัจวัชเชนะ โสตีเมโหตุสัพพานติเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสตีเมโหตุสัพพทานติเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสตีเมโหตุสัพพทาบทที่เจพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสมุทโธวิชชาจจรณสัมปโนสุขโตโลกวิถูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทถาเทวมนุสสานังพุทโธภะควาติ บทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตภะคะวตาธรรมโสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจัตตังเวทิตโพวินยูหิติบทที่9้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆญายยปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสะยุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสะภะคะวโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรลนิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลก,กัสาติบทที่สิบรัตนสูตรยานิทัพปุตานิสมาคตานิปุม,มาณิวายานิวะอันตลิเขสเพวะปุตตาสุมนาพวันตุอโทปิสกจะสุนันตุภตาสิตังตสมาหิภูตานิสา,มา,สเ,าเมทาสเพเมตังกรโธะมนุสิยา ปัญยาที่วาจาตโตจะรันติเยผริงตสมาหิเนลขถาอปัมตายังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตานังปณีตังณโนสะมังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุเทรัตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยัตัชขาสกยามุนีสมาธิโตณเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจิอิธัมปีธรรมเณรัตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ ยมพุทธเศรษฐโถปริวันณีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิทัมปีทมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตะเยปุคราอัทธสตังปสสทถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตขคิเนยยาสุขตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพภารานิอิทัมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ เยสุปยุตตามนสาธันเหณะนิกามินโคตมสาสนมหิเตปฏิปตาอมตังวิขัยหะลัทธามุทานิพุติงผู้ชัดมานาอิธรรมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยะถินทขีโรปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกรรมปิโยละทูปะมางสปุริสังวธามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปสติอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนสุเทศิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัพมัตตาตะนะเตภวังอัตถะมะมาทิยันติอีทมปีสังเคระตนังปณีตังเอเตนัสเจนะสวัตถิโหตุสหาวัฏทัศนะสัมปทายะตยสุธรรมาชหิตาภวันติสักยะทิฏิวิจิกิจิตันจาศีลพะตังวาปิยัติกิจิ จตุหปาเยหิจวิปมุตโตฉะจาพิฐานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวติโหตุกินจาปิโสกัมมังกรติป,ปาปังกายเยนะาวาจายุทะเจตสาวาอภพโ,พโสตสะปฏิชทายะอภพพตาติทะปัทสะอุตาอิธรรมปิสังคอิธรรมปิสังเครัครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวติโหตุ วนปะคุมเพยยถาคุสิตาเคคิมหานมาเสปธรรมมัสมิงคิมเหตถทูปมังธรรมวรังอเทสยินิพานคามิปรมังหิตายะอีธรรมปีพุทธเทรตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวโรวรัญยุวระโทวรลาหโลอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิิมปิะอีธรรมปีพุทธเทรตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสามภวังวิรติวิรตตะจิตตายติเกภวัสมิง เตกีนาพีชาอวิลุนหิชนทานิพพันติกทีรายถายมปฏิโปอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุยานีทัภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาฆตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวติโหตุยานีทัภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง ทำม,มังนัมสามะสุวติโหตุยานีท่าปูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันติริเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังขังนัมสามะสุวติโหตุบทที่11อาตาาติยปริตบทย่อสัพ,พโระวินิมุตโตสัพ,พสันตาปะวะชิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีตโยวิวัชชนุสัพ,พโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรยโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาธานาสีริสนิจจัง วุฒาปัญยโนจตารโธรรมาวันติอายุวันโนสุขังพระลังบทที่1ิอธิตตกปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมมยังพักวาคยายังวิหรติขยาศีเสศทิงพิคุสหเสนตตตะโคพักวาพิขูอามันเตสิสัพังพิกเวอธิตังกินจะพิกเวสัพังอธิตังจักขุงพิขเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสทิโต ยมปิทางจักขูสัมผัสสัพพะยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมะสุขังวาตามปีอธทิตังเกณะอธทิตังอธทิตังราคะขีณาโทสักขีนาโมหขีณาทิตังชาติยาชะรามรณีนโสโเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมัสเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวทามิโสตังอธทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสทิโตยำปิทางโสตสัมผัสสัพพะยาวปัจติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาทุกขมะสุขังวา hehe, ตัสมิงติทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกีนาโทสักกินาโมหคกีนาอธิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัามิคานังอธิตังคันธาทิตาคานะวิญญาณังอธิตังคานะสัมผัสโสอธิโตยัมปิทางคานะสัมผัสปัจจยาวปัจติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวา,า shutting, felony, amar. ทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะ อทิตังอทิตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชะรามระเนนโสเกหิปริเทเวหิตุเหหิโตมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวะธามิชิวหาทิตาราสาทิตาชิวหาวิญญาณังอธทิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยำปิทางชิวหาสัมผัสสัจจยาวปัจติเวทิยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามปิอธทิตังเกนะอธทิตังอทิตังราคคินาโทสักคินาโมหคินา อธ bon ิตังชาติยาชรามรเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิกายโยธิตโตปุถภาธิตากายวิญญาณอธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยำปิทางกายสัมผัสปัจจายาวปัจติตเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหะขีนาอธิตังชาติยาชรามรเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิ โมนสเสหิอุปายาเสหิอธทิตติวทามิมะโนทิตโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมัสโททิโตยำปิทางมโนสัมผัสปัจยาวปัจติเวทยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคขีนาโทสักขีนาโมหคิีนาอธิตตังชาติยาชะรามระเนนสโเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนสเสหิอุปายาเสหิอิทิตติวทามิเอวังปัสสังพิขเวสุตตวาอริยสาวโก จักขุสมิงปิดนิพินทติรูเปสุปิดนิพินทติจักขุวิญญาณนปิดนิพินทติจักขูสัมผัสเสปิดนิพินทติยำปิดทางจักขูสัมผัสสัพจยาวัจติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพินทติโสตัสมิงปิดนิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณนปิดนิพินทติโสตสัมผัสเสปิดนิพินทติยำปิดทางโสตสัมผัสสัพจยาวัจติเวทยตังสุขังวา ทุขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกาณสัมิงปินิพินทติทันเทสุปินิพินทติกาณวิญญาณนปินิพินทติกาณสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางกาณสัมผัสสัพจยาปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุขมะสุขังวาตัสมิงปิน,ปน,นปพสสปิพินทติขขททขขตชิวหายะปินิพินทติละเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณีปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางชิวหาสัมผัสสัพจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติกายะสมิงปิดนิพพินทติโปทพเพสุปิดนิพพินทติกายะวิญญาณนปิดนิพปินทติกายะสัมผัสเสปิดนิพพินทติยามปิดทางกายะสัมผัสปัจจยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสเมิงปิดนิพพินทติมานสมิงปิดนิพพินทติทมเมสุปิดนิพพินทติมโนวิญญาณนปิดนิพพินทติมโนสัมผัสเสปิดนิพินทติ ยำปิดทางมโนสัมผสัสสัพจยาปัจติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุุขมสุขังวา,า,ขขงวาตัสมิงปิดนิพินตินิพินทางวิราชาติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมะจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายติปชานาติติอิทัมวจจริภะควาอัตมนาเตภิกขุภะควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจาปณะ,ะเวยากราณสมิงพัญญมาเนตัสสะพิกูสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตติงสูติบทที่13อนัตตลคณาสุตังเอวเมสุตังเอกังสมมยยังพักขวาพาราณสิยังวิหารติวิหารติอิสิปตเนมิฆทาเยตตะโคพักวาปัจจวคีเยพิกูอมันเตสิรูปังพิกเวอันตารูปัญจหิทางพิกเว อัตตาภวิสัณยิธังรูปังอาภาทายสังวัตเตยะและเพทาจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจะโคพิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาภาทายสังวัตตินจัลพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะติทางพิขเวอัตตาภวิสันยิทังเวทนาอาภาทายสังวัตเตยะและเพถาจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสีติยัสมาจัโคพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินาจารพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจัหิทางพิคเวอัตตาพระวิสานยิทางสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลพเทตจัสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโอโหสีติยัสมาจัโคพิขเว สัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภาทายสังวัตตินาจลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิขเวอตาอภวิสังสุในยิทังสังขาราอาภาทายสังวเตยุงลับเทธาจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจะโขพิกเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาภาทายะ สังวัตตตินัจจะรพติสังขารเลสุเอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิกเวอัตตาพระวิสะนิยังวิญญาณังอาภาทายสังวัตเตยสละเพธาจะวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติจะสมาจะโคพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอาภาทายสังวัตตินัจจารพติ วิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโอโหสีติตังกิงมัญญัถิภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยปนานิจังถูกขังวิปริณามาธรรมมังกลังนุตังสัมมนุปสิตรงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญัติภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยปนานิจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปรินามุธรรมังกาลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตยังกกิิงเวสปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุกขังวิปรินามุธรรมังกัลลังนุตังสมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเต ตังกิงมัญจาถาพิขเวสังคารานิจาวานิจาวาติอนิจจพันเตยปนาณิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามธรรมังกาลังนุตังสามนุปสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตต่างกิงมัญจาถาพิขเววิญญาณังนิจจงวานิจจาวาติอนิจจพันเตยปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามธรรมังกาลังนุตังสามนุปสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสสมาติหะพิขเวยังกินจิรูปังอตีตานะคัตาปจุปันนังอาชตังวาพิหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมีณเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาผูตังสัมัปปัญญายะทัตถังยากาจิเวทนาอตีตานะคัตาปจุปนนา อัชตาวาไพหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมัปปัญญายะทัตพังยากาจิสัญญาอตติตานะคตาปจุปันาชตาวาพหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมวาฮีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยถาภูตังสมัมมปัญญายถัตพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปจุปันาชตาวาภิหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัจมิณะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสมัมมปัญญายถัตพังยังกินจิวิญญานังอาตีตานัคตปจุปันนังอชตงวาภิหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวาันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายทัตตพังเอวังปัสสังพิขเวสุตตะวาอริยสาวกโกรูปสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารเรสุปินิพินทติวิญญาณสัมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีณาชาติบูสิตังพรมมจริยัง กตังกรณียังนาปรังอิทธายาติปชานาติติอิทัมโวจกักภควาอัตมนาปจัวกวิคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจักปณะ,ะเวยากรณสิงพัญญมาเนปจัวกวิคียานางภิกขุนางอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ